แข้งไคโตะ
ยืนซัดกันใกล้ๆครับอ่าศอกครับ อ่าคู่นี้นี่ถูกที่ถูกเวลานะครับยังไม่เคยเจอที่ไหนครับ วันนี้หนุ่มโบ๊ทณัฐเดชโปรโมเตอร์ไฟแรงของเรานี่จัดให้ได้ดูกันเลยครับอ่าหมัดแยบพยายามโอ
โอ้ย
้ยแม่ซ้ายขวางไว้ตีแม่ศอกศอกน่ากลัวเลยครับชัดชัย
โอ้โหได้ลุ้นเลยครับมามาดูครับทางด้านของไคโตะ หมัดจะมาเมื่อไหร่ครับลูกเก่งของเขาครับ เป็นมวยญี่ปุ่นที่ถนัดเข้าเอ้าศอกขวามาครับไคโตะเอ้าชัดใจโดนเหมือนกันมีเมามีเอียงต้องก่อนครับเอ้า ดูครับมา วุ่นแล้วครับแบบนี้ครับเดือดแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับ มาโดนแล้วก็เอียงไปเอียงมาด้วยกันทั้งคู่
ยังสนุกตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยนะครับโอ้โหคู่นี้นี่ออกอาวุธตั้งแต่ยกแรกครับอ่าไคโตะยังเดินซ้ายครับมาโดนโดนไปก่อนนะครับวงในของได้มาจับได้ไหมครับจับอาจจะยังยังไม่ถนัดเท่าไหร่ครับมันใกล้เชือกด้วยครับกรรมการ